เราด้วยเนาะแบบขับมากๆอะไรเงี้ยแฟนคลับก็เลยชอบกันเยอะผมก็ดีใจที่ เห็นเคมีผมกับต้นเนี่ยเข้ากันได้แล้วมีแฟนคลับผมกับต้นเนี่ย รักกันมากขนาดนี้แล้วก็วันนี้ก็มาเห็นแฟนคลับเราด้วยเนาะแบบเยอะมากชื่นใจแบบที่ทำมาก็หายเหนื่อยหมดเลยอะไรเงี้ย
ชื่นใจ ครับ
แฟนคลับรักกันแล้วคุณรักกันเนี้ย
รักนานแล้วครับเดอ
เห็นตอนในไลฟ์คุณได้ดูป่ะทุกคนเขาถามพี่ยุ่นว่าเป็นอะไรกับต้นอ่ะเป็นแฟนกันหรือเปล่า
อ่า
อ๋อเด้อเขาดูจากในเรื่องก็รู้แล้วล่ะ
สรุปเป็นอะไรกัน
ยังไม่ดูในเรื่องใช่ไหมครับ <laughs> ไม่รู้อะ
สรุปเป็นแฟนกันเหรอ
<laughs> มันก็
<laughs> พูดได้เหรอ
ตามนั้นตามนั้น
เอออย่างล่าสุดคุณก็แบบไปไลฟ์มีแบบแต่งงแต่งหน้าให้กันอะไรอย่างงี้
ไปไหนนะ
ไปไลฟ์ไงคะที่แบบมีแต่งหน้
อ๋
อ๋
า
อ
อ
อ่ะ
ก็มีครับมี
ใช่ใช่ test การแต่งหน้าว่าปกติเราสองคนก็ <laughs> แต่งหน้ากันออกบ้านนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยก็เลยรู้ test กันอะไรเงี้ย
อะอะไรที่ถูกใจที่ทำให้ถูกใจกันที่สุด
ก็จะเป็นเรื่องกิน เรื่องตีแบดอะไรเงี้ยที่แบบนัดกันบ่อยอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่หมายถึงว่าที่แต่งหน้าอะไร item อะไร
อ๋อ
อ๋อ
เอออันนี้คุณคิดอะไรเนี่ยยุ่น
ของผม <laughs> นึกว่าออกไปทำกิจกรรมข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
โพะแล้วนะหนึ่ง
พี่จะพาไปทำกิจกรรมตลอดนะ
<laughs> ผมอาจจะเป็นลิฟต์ผม
เออ
ขาดลิฟต์ไม่ได้เลย
ใช่สำ
แล้วต้น
สำหรับผมก็จะเป็นแบบว่าที่ปัดแก้ม
อ่าที่ปัดแก้มอ๋อ
แล้วเราระหว่างผู้จัดการปัดให้กับพี่ยุ่นปัดให้อะไรดีกว่าคะ
ปัดตา
รู้เรื่องกันอยู่
คือ รู้รู้กันอยู่
<laughs>
<laughs> ว่าผู้จัดการ
คืออะไร
<laughs> หยอกหยอก
อ้าวพี่ยุ่นก็เก่งอยู่นะทำให้น้อง
ไม่ยุ่นก็เก่งครับ
จริงเหรอฮะ แต่น้องออกจากไลฟ์มาตอนนั้นแก้มแดงเป็นลิงปะกิดเลย
<laughs>
น้องน้องก็ปัดเก่งนะปัดแค่นี้จัดแดงทั้งหน้าเลย
<laughs> แต่แดงทั้งหน้าเลย
อ๋อ
เขินเขิน
ว่าเขินหรือเปล่า
ทำไมคุณเขินอะไรคะมายุ่น
ก็ไม่เคยแต่งหน้าให้ให้แฟนใกล้ๆขนาดนี้เ
เออ
เฮ้ยสรุปเป็นแฟนกัน
ออ อ่า
เราเคตามนั้นอ่าแล้วนอกจากนี้คุณยังแบบไปตีแบดไปอะไรกันอยู่เรียกว่าไปเดทได้หรือเปล่า
เรียกว่าเดทก็ไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่ครั้งแรก
เออ
<laughs> หลายครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ก็พาออกไป ออกกำลังกาย
ทำนู่นทำนี่
เราจะได้สุขภาพมันแข็งแรงมากกว่า
ใช่ครับ
อ่าแล้วอย่างเงี้ยคุณแบบสนิทกับพี่ยุ่นอย่างเงี้ยคุณได้ไปสนิทกับลูกสมุนเขาหรือยังแมวงูอะไรของเขาอ่ะ
อ๋อ
อ๋ออะไรนะแมวงูยัง
แมวกับงูยัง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 
ยังยังเลยครับแต่ว่ามีเคยเห็นอยู่
คุณคิดจะไปเยี่ยมเยียนเปล่า
มีครับถ้ามีแผนเดี๋ยวถ้ามีแผนก็ได้เยี่ยมเยี่ยม
<laughs> เดี๋ยวจะให้อุ้มสักทีหนึ่ง
ครับผม
ไม่รู้ต้นจะได้กลับออกมาจากบ้านหรือว่าโดนกินหรือ
โดนอะไรงูกิน
<laughs> โดนงูกิน
อ๋องูตัวนี้เดียวเองนะ
อ๋อใช่อาจจะเป็นผมกิน
เฮ้ย
ได้เหรอพี่ยุ่นมันได้เหรอ อาถามหน่อยเนี่ยแล้วเขามีรถใหม่เขาขับไปรับคุณบ้างเปล่า
โอ้มีครับมีเฉียดเฉียดกับเฉียดเฉียดอยู่ครับ
แต่แต่ว่าถ้ามีงานอะไรเงี้ยก็ไปเดี๋ยวไปรับน้องเพราะปกติเมื่อก่อนก็รับน้องอยู่แล้วไปทำงานอะไรเงี้ย
ได้ เมื่อก่อนก็แบบทำงานเสร็จบางทีแบบก็ติดรถพี่ยุ่นกลับ
กลับบ้านมาส่งน้องเขาอะไรเงี้ย
หลายคนก็เชียร์แล้วอย่างนี้จะมีงานคู่กันอีกไหม
เออมีครับมีเรื่อยๆครับช่วงนี้มีติดต่อเข้ามาเรื่อยเดี๋ยว แผนข้างหน้าเนี่ยมีอีกหลายงานเลยเดี๋ยวรอติดตามทาง
ใช่
schedule อ่าทาง ไอ จี ของเราเนี่ยว่าจะออกงานอะไรบ้างครับ
ใช่ครับผม
แล้วซีรีส์คู่ล่ะ
ทีนี้ครูก็มีมีครับมีอยู่
มีใช่ไหม
เอ้ยมีแผนแล้วเหรอ spoil หน่อย
มีมีตอนนี้ครับ <laughs> ถ้าข้างหน้าอนาคตต้องรอรอดู
<laughs> อนาคต อนาคตยังยังไม่แน่ว่า
ยัง
อ่าผู้จัดการจะให้ยังไงอะไรเงี้ยรอ
ใช่
อ๋อ
ก็ถ้าสมมุติแรงเชียร์ของทุกคนเยอะ
อ่าแฟนคลับเยอะก็อาจจะทำ
เราก็อาจจะมีอาจจะมีงานด้วยกัน
ซีซั่นสองซะหน่อย
ใช่ หรือว่ามีเรื่อง
อ่ะอ่ะถ้าสมมติไม่ใช่ซีซั่นสองในเรื่องใหม่เนี้ยคุณอยากรับบทเป็นอะไรกัน
<laughs> อยากได้หมดไปไหนผม
เคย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 พูดกันอยู่แล้วนะตอนตอนนั้นที่แบบว่าพี่ยุ่นอยากเล่นอยากเล่นอะไรนะ
อ่า
ที่แบบที่ยัง
โหลืมแล้ว
ที่ที่เป็นอะไรนะ ฆาตกรอะไรนะนะ
อ๋อ อ๋อใช่ถ้าอยากเล่นอยากเล่นเป็นหนังแบบหนังโหดนะฆาตกรรมอะไรเงี้ยแต่คงไม่น่าจะเป็นซีรีส์วายแล้ว
อ่า
<laughs> ฆ่ากันเอง
ใช่ส่วนของผมเนี่ยตอนแรกผมก็พูดพูดพอดีว่าอยากอยากเล่นแบบพวกแนวแบบลองสืบสวนแนวแบบว่า
สอบสวนสืบสวน
ใช่ใช่แล้วเหมือนเขาก็บอกว่าเอ้ย match กันเลยนะมีฆาตกรรมแล้วก็มีสืบสวนอะไรเงี้ย
เออคุณได้เขาเป็นฆาตกรป่ะแล้วคุณเป็นคน
นี่ หนัง
ผมไล่
สืบสวน
หนังเรื่องเดียวได้แล้ว
ไล่ฟันเขาเลยนะเนี่ย
เอออย่างนั้นคุณจะต้องเป็นตำรวจแล้วเขาเป็นฆาตกรอย่างนี้เหรอ
ใช่
ใช่เป็นไปได้น่าสนใจน่าสนใจ
<laughs>
แล้วสุดท้ายมาตกหลุมรักอย่างเงี้ยเหรอ
เอ้ย
ไปฝัง <laughs> หมอพันเรื่องพูดยากเลย
สรุป กลายเป็นฆาตกรด้วย
กลายเป็นคนดีเหรอเอากลายเป็นฆาตกรด้วย
อ๋อถ้าตกหลุมรักนี้หลุมรักนี่ยุ่นลึกไหมคะเวลาตกลงไปอะ
อ๋อก็ลงมายังไม่ถึงพื้นเลยครับตอนนี้
เอ้ยงั้น
ลงไปยังไม่ถึงพื้นเลย
ยังไงแสดงว่าตอนนี้ก็ตกไปแล้วเหรอ
ตกไปแล้วครับ
อีกหลายหลุม
ตกไปแล้ว
เฮ้ยแต่เขาชมคุณตลอดเลยนะเวลาคุณไม่อยู่
ชมว่าอะไรนะครับ
เขาชมว่าคุณน่ารักไง
จริงเหรอครับ
ครับผมชมคุณตลอดครับ
ไหนครับ ไหนครับชมชมครับ
ชมหน่
<laughs>
<laughs>
อยสิคะน้องขอ
โอ้ยน่ารัก
เอ้ย ทำไมคุณสวีทจัง เอออ่างั้นให้ยุ่นกับต้นนะคะฝากงานที่